Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น
I'm the good boy.
ด้วยชุด Booyah Pass ประจำเดือนนี้ ซึ่ง Booyah Pass ประจำเดือนนี้ก็คือชุดบะหมี่นั่นเองนะครับ นี่นะชุดบะหมี่นะครับผมเดี๋ยวเราย้อนกลับไปให้ดูเลย โดยชุดบะหมี่ก็คือจะเป็นแนวอ่าสไตล์บะหมี่นะมีชุดตัวผู้หญิงก็จะประมาณนี้เฮ้ยน่ารักดีนะเหมือนชุดของยังไงไม่รู้ ส่วนแล้วก็มีปืน ก็มีของกอกไร้สาระนะครับผมเดี๋ยวข้ามไปดูของรางวัลต่อไปในเลเวลที่สิบได้กระเป๋าเนี่ยสายฟรีได้กล่องสัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยแล้วก็ข้ามมายาวๆได้รถจี๊ปกับโปรไฟล์นะครับผมได้จี๊ปกับโปรไฟล์ซึ่งผมเล่นครบไปแล้วนะครับ ได้นี่ airboard ด้วย แล้วก็มีระเบิดบะหมี่อุ้ยน่ารักดี แล้วก็ปืนฮิวสไนซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมในเมื่อคนเขาไม่ใช้ไปไล่ยิงคนกันอยู่แล้วนะ จริงๆปืนนี้แทบจะไม่จำเป็นนะ แต่หาง่ายนะผมแล้วก็กระทะ กระเป๋า กางเกงอีกแบบหนึ่งนะเป็นกางเกงฟุตบอลนั่นเอง มีนี่ด้วยกล่องศพนะครับ เป็นกล่องศพสายฟรีได้นะครับ แล้วก็มีท่าเต้นบะหมี่ด้วยนะ นี่ท่าเต้นบะหมี่กินบะหมี่ครับโอ้โหซดบะหมี่กวนโอ้ยนี่ถ้าเป็นท่าต่อเนื่องมันจะกวนโอ้ยกว่านี้นะ แล้วก็เลเวลหนึ่งร้อยก็จะได้ชุดนะครับผม ก็แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะที่มันโผล่เข้ามาในกิจกรรมบะหมี่นั่นก็คือปืนพลาสมาที่อยู่ใน rank Diamond นะครับผมนี่บวกแม่นยำบวกลั่นหนึ่งลดความเร็วในการเคลื่อนที่สุดมากปืนนี้ผมบอกเลย บวกลั่นบวกแม่นยำทั้งที่ปกติปืนนี้มันก็ลั่นอยู่แล้วนะเออแล้วผมก็ลิแค่ประมาณเจ็ดสิบแต้มก็ขึ้น rank แดงแล้วนะครับ ก็นะนะผมก็จะมาเล่นคู่กับปืนขอเล่นคู่กับปืนพลาสมาแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้าปืนฮิวสไนมันก็ไงๆอยู่นะฮิวสไนเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะเพราะว่าผมไม่อยากจะเล่นนะครับแต่ผมจะเอาไปโชว์หน้าล็อบบี้ยิงให้ทุกคนดูกันหน่อยๆแล้วกันเนาะส่วนเรื่องในเกมผมไม่มั่นใจนะว่าจะไปยิงให้ทุกคนดูยังไงดีงงอยู่เลย ส่วนปืนหลักก็จะใช้เป็นพลาสมาตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้พลาสมาบะหมี่นะครับ ส่วนอาวุธประชันชิดก็คงต้องเป็นเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนเจ้ากระทะนะครับผมก็คงเป็นกระทะเหมือนเดิมแหละแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะอาวุธระเบิดก็ต้องเป็นระเบิดบะหมี่นะครับบะหมี่ตัวนี้ไอวอลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาเป็นไงดีทรงบะหมี่เนาะเอ้ยมันมีไอวอลอนิเมะนี่หว่านี่ครับผมอยากได้มานานมากเลยตัวเนี้ยจริงอยากได้มากเลยอยากได้ถาวรมาก แต่มันก็ยังไม่ออกมาให้สักทีหนึ่งนะครับผมอีกไม่กี่รอบเนาะแล้วก็ปืนฮิวสไนก็จะพอให้เล่นให้แล้วกันเนาะถ้าสมมติว่า เพราะยังไงผมจะไปลงทีให้ทุกคนได้ดูกันนะส่วนสำหรับชุดผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนร่างก่อนเนาะขอดูให้ดูเฉพาะชุดผู้ชายนะครับ
Don't believe Shiro. When it comes
ก็จะแนวนี้เนาะแนวทรงนี้เลยคล้ายๆกับชุดตัวเจ้าอนิเมะนะครับนี่โปรไฟล์นะครับ มีด้วยร่มชูชีพแล้วก็บอก โดยผมจะทำการเล่นแบบโดดร่มให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับก็ส่วนท่าทางก็เป็นท่าทาง เดี๋ยวเปลี่ยนคู่กับท่านี้แล้วกันส่วนท่าทางผมขอไม่เอาไปแล้วนะเพราะว่าผมชอบอันนี้มากกว่าโอเคครับผมไปเริ่มกัน โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในหน้าล็อบบี้นะครับ อาจจะไม่ดังมากนะดูอีกที เออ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  มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เดิมแต่ว่าอาจจะยิงได้แบบใช้โกงได้โกงน้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามันใช้ได้ยังไงนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เฮ้ย ไม่ลืมเอาร้านค้ามาทุกคน คือร้านค้าพกพามันจะมีปืนยิงสไนให้อยู่นะ แต่เพราะว่าวันนี้ผมลืมเอามาเนาะก็ไปซ้ำไปซ้อนไปเลย เดี๋ยวจะหาเล่นปืนพลาสมาแล้วกันนะครับ ส่วนปืนฮิวสไนขอตัดออกไปแล้วกันเนาะ ก็ดูให้ดูแบบเมื่อกี้แล้วกันความเท่ความต่างๆนานาเนาะเพราะว่าในแมตช์นี้ไม่มี เฮ้ยโดดที่วะ เฮ้ย โห เดี๋ยวลงหอ โรงงานคู่กับเบอร์สี่แล้วกันเนาะ จะมีใครตามมาไหมเนี่ย ผมลืมเอามานะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นผมก็จะตัดปืนยิงสไนนะ คือบอกตรงนะว่าปืนยิงสไนมันเล่นยากมากนะครับ นี่มันก็เหมือนกับไอตอนอนิเมะเนาะตอนอนิเมะมันก็เอาปืนอะไรมาไม่รู้อะปืนยิงยาเอามาให้เล่นกันเออผมก็งงว่าจะเอามาทำไมทั้งที่ปืนยิงยามันไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำไป คือในจริงๆมันไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะครับปืนยิงยา
ได้ปืนแล้ว
แล้วคนเพื่อนเราก็ทะลึ่งลงที่เดียวกันหมดเลยเนาะ อุ้ยสกาไอสามพระเจ้า สกาสามไอสามเลยเหรอเนี่ยได้มาตั้งแต่ต้นเกมเสียดายที่เราจะเล่นปืนยิงยานะครับ เอ้ยปืนฮิวสไนพูดผิด ใจมันก็ยังอยากเล่นปืนยิงยาอยู่นะแต่ว่าก็ไม่อยากจะทำ ผิดหวังนะเนาะปืนยิงยา อ๋อนึกออกแล้วทุกคน ผมลืมไปว่านี่ไงพลาสมาได้แล้ว ก็คือปืนพลาสมางานนี้มีวันมันแน่แน่ แต่ผมขอใช้อีกปืนหนึ่งเป็น ยู เอ็ม พี แล้วกันเนาะ ยู เอ็ม พี เดี๋ยวสี่ ยังเป็น ยู เอ็ม พี กระจอกกระจอกอยู่นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้อัพ อืมอืมเบอร์ หนึ่งทำเบอร์สามได้ไปคิวหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้อะไรเลย ไปแม็กซิกดีกว่าก่อน เดี๋ยวเราเล่นคู่กับแม็กซิกเพราะว่าแม็กซิกผมไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวเราจะสู้ด้วยปืนเบาสองกระบอกแต่พลาสมามันแรงอยู่นะทุกคน มันลั่นเร็วมาก นี่ผมคิดไปเองหรือเปล่าหรือ patch นี้เกราะมันน้อยกว่า patch ก่อนอีกอะ นี่วิ่งมาตั้งนานยังไม่ได้ได้เกราะมาแค่เดียว เอา skill ลบไปแล้วกันเนาะ ก็งงเหมือนกันนะเนี่ยคือผมวิ่งมาตั้งนานแล้วผมได้เกราะมาแค่เดียว เพื่อนมันขึ้นบนไปหมดแล้วเนาะ จริงนะตอนนี้เกราะมันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเอาจากกับกล่องก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเปิดเอาจากกล่องแล้วกัน ถ้าโดนลากหัวคนนี้ก็คมๆเลยนะมาเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันหน่อยนะครับว่ามันจะมีให้เราไหมนะ แล้วเขาไม่เก็บไอ้นั่นเหรอ เก็บอะไร อ๋อเปิดตรงนั้นให้แล้ว เราดูหน่อยสิโอ้โห ภาพอะโอ้ยสเปซอยากเล่นมากเฮ้ย นี่มากระทะได้แล้วนะครับผมคนกระทะ แล้วก็กดรับไปอีกหนึ่งอันโอ้โหได้ scope มาด้วย
ของอยู่นี่
ก่อนนะครับนี่ผมได้ scope สี่ scope สองแล้วก็ได้กระทะมาเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับกระทะแห่งความสุขมันจ้าซะเหลือเกิน คิดถึงคำพูดของนักคอมนะครับมันว่ามันจ้าซะเหลือเกิน
ขอของหน่อย
เฮ้ยหาดี เฮ้ยแล้วเหมือนมีเส้นบะหมี่หลุดออกมาด้วยนะแต่ว่านี่ก็ด้านหลังผมก็กระเป๋าด้านหน้าพร้อมทุกอย่าง สกินปืนก็นิดๆหน่อยๆนะครับผมวันนี้ เพราะอย่างน้อยผมก็ได้ปืนไฟมาใช้ตั้งแต่ต้นเกมนะ แต่ไม่มีใครให้ยิงตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยสิงงเลย คนมันหายไปไหนหมด เพื่อนเราตกชุบมาแล้วเนาะ ก็บวกลั่นบวกแม่นก็ถือว่าดีนะครับพลาสมาตอนนี้นะ ก็ปัจจัยหมดเลย ก็บวกกับ skill มาโลอีกก็น่าจะแรงนะครับ ตามหลักนะ กระสุนร้อยห้าสิบนัด มันยังมีปืนอนิเมะอีกกระบอกเนาะที่ผมไม่ได้เล่นให้คนได้ดู แต่เขาจะไปโหลดนะครับผมนี่โหลดดิโหลดดิ เดี๋ยวเราจะตามเบอร์สองหรือเบอร์สามไปดู ไม่มีใครเลยเหรอแถวนี้งงมากเลย คนมันหายไปไหนครับ ยิ่งร้อนยิ่งแรงเร็วเอาด้วยนะปืนนี้ คือถ้ายิงทีละนัดเนี่ยแทบมันมันแทบไม่รู้สึกเลยนะ แต่ไม่มีใครยิงเลยเหรอ เบาไม่มีเลยคนเดียว ที่ผมเก็บกระสุนมาน้อยมากเลยนะปกติผมเก็บเยอะด้วย ร้อยสองร้อยสิบนัดก็ยาหกกล่อง เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการโฮสสลิงขึ้นไปนะครับ
กำลังยึดคลังแสง
ไป หน่วยล่าท้าตายครับหน่วยท้าตาย หาความตายไหมเพื่อน ลงหาเมืองที่เดือดที่สุดในตลอดกาล พระเจ้าพีคมันเงียบขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยปกติพีคมันต้องเดือดกว่านี้สิ เฮ้ยเดี๋ยวนะพีคมันเงียบเกินไปปะ เงียบสปิดปกติเลย คือเราต้องเก็บยาเยอะมีโอกาสที่แตกง่ายขึ้น
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เพื่อนยึด airdrop มันจะมีใครไปทักทายเพื่อนเราไหม ตัวสองห้าเพื่อนไป เอานาทีทอง ตำแหน่ง ประตูรอบๆคลังแสงทุกเปิดเผย อุ้ย รัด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  โอ้ไม่ได้คิวซะด้วยลืมไปว่ามันเป็นปืนพลาสมามันยิงไม่ต้อง เป็นต้องเอาคิวไอ้นั่น โอ้ยผมมีก้อนหินก้อนใหญ่อย่างนี้สวยทุกคน แตก แตกเอ้าเอ้างงได้คิวสองคิวแบบงงๆครับผม
Double kill.
ตัดคิวเข้ามาล้วนๆ อยู่ทางขวา อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไม่เห็นเลย คือมุมเรามันก็ดีจริงแหละแต่ว่ามันมองไม่เห็นใครเลยเฮ้ยขวายิงอุ้ยตรงนี้เองไหนขอดูหน่อยว่ามีกี่คนอ๋อตรงโน้นอ้าวแตกเฮ้ยทางไปดิก็อยู่ตรงไหนอะทุกคนเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ใช้ skill skill อีกมันอยู่ไหนเนี่ยมันมีสองทางคน
Triple kill.
สอง kill นะครับทุกคนตอนนี้ยังชิลอยู่ยังชิลอยู่ยังชิลอยู่อุ้ยไม่ชิลแล้วครับผมโอ้ยเต็งสาม kill แล้วทุกคนแต่ผมไม่ชิลโอ้โหเกิดใหม่ได้เร็วมากขอบคุณมากเพื่อน
Do I have a plan? Figure it out.
อย่างน้อยตอนนี้ผมก็ได้ไปสาม kill นะผมก็ยังว่าสบายสบายเราไม่โลภอยู่แล้วแล้วทำไมตรงที่เราโดดมันมีไอตัวนี้ตลอดเลยคือคลังแสงมันยังไม่ถูกเปิดใช่ไหมเฮ้ยเปิดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวเราไปเก็บของจากคลังแสงกันนะทุกคนสบายแล้วงานนี้ไม่ต้องได้คือว่าอยากได้ปืนพลาสมาอีกรอบนะเมื่อกี้สนุกมากเลยยิงปืนพลาสมาโอ้ยได้มาสาม kill ลาก kill คนอื่นก็ล้วนยิงน็อกไปแค่ตัวเดียวแต่ไม่ได้ kill นะตอนยิงน็อกแล้วเอดอปนั้นมันเลยอะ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 นี่สิปืนโหดประจำแพทนี้
ขอของหน่อย
ผมพร้อมกลับไปบวกแล้วอะเมื่อกี้คือก็ยิงคนไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ามุมเราไม่ค่อยได้เปรียบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเรารออยู่ตรงนั้นเลยเหรอเฮ้ยเพื่อนนายจะรออยู่ตรงนั้นได้ก็ได้นะรอไปเลยเราเราเต็มที่ให้นายรออยู่ตรงนั้นเพื่อเราจะได้เกิดใหม่ได้ไวขึ้นเออดีว่ะเพื่อนทำได้ดีมาก scope สี่ตรงไหนนะเมื่อกี้ยังมี scope สี่ครับไปวัดเอาเพื่อกลับไปบวกโดยเฉพาะตอนนี้อ้าวเฮ้ยวงมันจบตรงนี้นี่หว่านี่ถ้าสมมติว่าผมได้ไอ้เจ้าปืนถ้าผมได้ของผมกลับมาจะกลับไปที่กล่องตัวเองนะทุกคนเพราะผมอยากได้ของวิ่งแบบมาเนาะเฮ้ยเบอร์สี่น็อกทุกคนจะลองกลับไปดูของตัวเองนะว่ามีได้ยังได้อยู่ไหมจะเอาพักมากนะทุกคนแต่ทุกก้อนขอเก็บไปดีกว่า
ရာကဘာမှလာမပြောနဲ့ဘေးညာ
อะไรใครพูดแหละ
ဘာ လို့
เฮ้ย
လဲမဟုတ်တဲ့
ไม่ครับผม
ဘာလို့လဲဒါမျိုးမလုပ်နဲ့မနေ ရမှာအချစ်ယောကဖြစ်တော့ခမင်းယောကမြစ်ပြောမှာနေစကားတွေနားထောင်ပါမယ်အရာအလုံးကနေတော့ယောက်ကတူတူတိတက်ခဲ့ တဲ့နှလုံး ဖြစ်ပါသူပြင်းရတာတွေချိန်ချင်းဒီ ချက်တိတော့ မဖြစ်ပါ ဘူးဖြစ်မှာမိတာနိနာတော့တဲ့သစ္စာပြုဒီကတည်းကနောက်တစ်လောက်တော့တော့မဖြစ်ပါဘူး
มา เดี๋ยวรอสปอยกันนะทุกคน ใครพูดอะไรอุ้ย เขาคงไม่รู้นะว่าข้างในนั้นมีคนเยอะขนาดไหน ผมก็จะปล่อยเขาไปแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะมานายต้องหาที่กำบังไว้ก่อน นี่ก็พลาสมาไม่น่าวิ่งเข้าไปหาของขนาดนั้นเลย เพลงเหรอ โอ้เนี่ยพี่ผม ผมวิ่งลงเขาดีกว่าทุกคน จริงๆไม่ควรวิ่งครับควรจะวิ่งลงเขา เฮ้ย ไปเลยรออะไรเรา เฮ้ยมีคน ใช่ทุกคนตรงนี้มันมีคน อยู่ข้างหน้าเรา เบอร์สาม เฮ้ย สามเลย
Quadra kill.
ดีมาก มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน สองตัว
စိတ်စိတ်တဲ့ညတော့ရဲ့ ချိန်မှာလေပြင်းပြင်းလေးများမောင်းလာကိုတွေ့လာ
มา อุ้ย
ขอของหน่อย
ก็ตกใจหมดเลย
ပြီးမှပါ
ไม่ได้แล้วตอนนี้
တာ ဒီစပါဆောင်ညရဲ့နေစမောင်လေးပေါ်ပြဒီဒီရဲ့တတလုံး အတွက်
ต้องทุกวงก็
ဒီချင် စီ
ไม่น่าจะรอดจากคนเขาบนเขานะครับทุกคน เฮ้ย
လူတွေအားလုံးလေး အိပ် ပျော်
เฮ้ย ชุดนี้คุ้นๆ
နေမှာ ကျွန်တော်ကြောက်ကတော့သူဒီအိမ်မတာလွမ်းချင်တဲ့ဒီနေမှာကျွန်တော်လွမ်းနေမဖြစ်ဖြစ်ပါ
ตัวเดิม เอ้าลืมเก็บกระสุนปืนโอ้เซ็ง ลืมเก็บปืน อ่าอุ้ย อุ้ยบนโอ้โห ไม่เห็น เซ็ง แล้วเพื่อนเบอร์สามไม่ลงตัวเพื่อนสักนิด เขาเป็นคนที่มั่นคงมาก น็อกหนึ่งแจ๋ว นะครับ คือผมไม่ทันได้มองว่าตัว ไม่ถ้าเขาจะเสียมาครับ ที่
ချစ်ကပေ
จะบอกว่าจริงๆแล้วครับเลยเจ็ดเก้า สามสองคนครับ
Triple kill.
สามที่จริงเขาสามารถใช้
ချစ် ကပေ အား
อะไรว่า ขอปิดเพลงก่อนเนาะน่ารำคาญ เบอร์สี่ เบอร์สี่เบอร์สามก็จบ เออโอเคเงียบลงหน่อย คือจริงๆเขาสามารถใช้ไอ้ ทำไมเขาไม่ใช้ความหวังของบ้าน น่าจะรอดนะจริง ความต้านทานไม่เสถียร จะรอดไหมเนี่ยเรา เดี๋ยวไปย้ายภาพไปตัดภาพทางเบอร์สองที่กำลังฮิวตัวเองและหนี ศัตรูมา พอดีตอนนี้เหลือสิบคน ก็คือปืนพลาสมามันก็ดีอยู่นะเดี๋ยว โหแตกแล้ว คือมุมเขา โอ๊ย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 ไม่ทันนะครับผมไปเรียบร้อย
Quadra kill.
ความหวังของเรา คือจริงๆเขาใช้ความหวังของบ้านรออยู่บนนั้นก็ได้นะ โอเคครับเหลือคนเดียวนะครับ เมื่อกี้เราห้าวเกินโอ้โหคนอย่างเยอะ ดูโอกาสที่เขาจะรอดก็น้อยด้วยนะแถมไอ้ คลังแสงมันมันวงมันไปจบแถวคลังแสงเลย เลือดไม่มียาไม่มีแน่นอนแถวนี้ คือถ้าวิ่งกลับไปชุบได้ไหมครับไม่ได้นะครับว่า ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตัว เหรียญไม่พอขาดเหรียญเดียวด้วย คือเว้นแต่ว่าจะลัดคิวใครมาได้หนึ่งคนแล้วก็ ทำได้ไหมไม่ได้นะครับตอนนี้ทุกคนรู้ตำแหน่งของคุณพี่เรียบร้อย ข้างๆตัวมีตัวหนึ่งข้างๆตัว ข้างเราน่าจะมีตัวหนึ่งแล้ววงนั้นมาจบแถวเราอีกคือถ้ายืนนิ่งๆแล้วก็รอก็คงได้นะ แล้วอ่าเรียบร้อยครับผมไม่รอดนะครับผม โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ